มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าการที่จะสไลด์กระเดื่องได้รัวๆนะครับผมอยู่ที่ปัจจัยอะไรบ้างนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับผม ดูตรงนี้นะครับผมเวลาเราออกแรงเนาะผมจะบอกว่าใช้อุ้งเท้านะครับผมอุ้งเท้าเป็นตัวออกแรงนะไม่ใช่ปลายเท้านะครับผมคราวนี้ให้เพื่อนๆฝึกแบบนี้แล้วกันนะครับผมฝึกโดยการใช้อุ้งเท้าเหยียบ2ครั้ง1และ1ครั้งที่1เนี่ยเรายกส้นไว้ครั้งที่2เอาส้นลงเพื่อถ่ายน้ำหนักและ1และ1และเราอาจจะสไลด์ไปด้วยก็ได้ให้ความรู้สึกเนาะคนเราถามเนาะว่าสไลด์1และ1และ1และ1ค้างไว้อย่างนี้เนาะ1ค้าง ข้อเท้าไว้อย่างนี้และเอาลง1และ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือองค์ประกอบแรกนะองค์ประกอบแรกคือให้เราไปฝึกอย่างนี้ อีกองค์ประกอบหนึ่งเราพยายาม set up กระเดื่องเนี่ยให้มัน สไลด์ได้ดีๆนะครับผมถ้าบางครั้งบางที กระเดื่องอย่างของผมเนี่ยมันเบาไปนะมันมีปัญหาอยู่ผมยังไม่ได้ซ่อม <laughs> โอเคมันเบาไปเนี่ยเวลาเราสไลด์ มันก็จะยากนิดนึงนะครับผมมันก็จะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย set up ให้มันตอบโจทย์ให้มัน นะครับมาข้างหลังอีกนิดนึงนะครับผมมันจะทำให้เราปั๊บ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 เขาเรียกว่ามีแรงเหวี่ยงมีองศาในการเหวี่ยงนะครับผมจะทำให้สไลด์ได้รัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็น องค์ประกอบนะครับผมประมาณนี้เนาะฝึกแบบอย่าลืมไปฝึกแบบฝึกนี้ครับ1และ1และ อันนี้ให้มากอันนี้คือองค์ประกอบสำคัญเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยบางคนไม่ยอมฝึกอย่างนี้ จูนแต่กระเดื่องปรับแต่กระเดื่องอยู่นั่นแหละนะครับเจอกระเดื่องดีๆก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่า เราไม่เคยฝึก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามเพื่อสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ